สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดวันเสาร์ การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงของเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาววันเสาร์ครับดวงชะตาของท่านประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงของเดือนเมษายนนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่เจ็ดถ้วย สัญลักษณ์รูปถ้วยตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรัก แต่ว่าไพ่เจ็ดถ้วยนั้นถ้าเป็นเรื่องของความรักไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็หมายความว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์และก็เจ้าชู้มากๆนั่นเอง ถ้าเป็นผู้ชายนี่เขาเรียกว่าเจ้าชู้ตัวพ่อ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องเรียกว่าเจ้าชู้ตัวแม่เลยทีเดียวนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ครับ ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นด้านการงานนั้น ก็หมายความว่าการงานที่จะดีสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงของเดือนเมษายนงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกความสวยความงามของผู้หญิง อันนี้จะดีนะครับ พวกแฟชั่นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าของผู้หญิง พวกเครื่องสำอางอาหารเสริม พวกเครื่องประดับ หรือว่าพวกร้านอะไรที่เกี่ยวข้องกับการให้เช่าชุดต่างๆ พวกนี้จะดีนั่นเองนะครับ คนที่จัดงานจัดอีวงอีเวนต์ต่างๆนั้น ก็ถือว่าจะดีมากๆ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไพ่เจ็ดถ้วยนั้นยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์มีโอกาสที่จะได้ของขวัญของฝากของมีค่าจากใครสักคนหนึ่งที่จะมามอบให้นั่นเองนะครับ ชาววันเสาร์ครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัว สักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ดวงชะตาของคนเราจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งก็คือในช่วงของปีใหม่ไทย ซึ่งก็คือในช่วงนี้แหละเดือนเมษายนนี่แหละนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่มีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งในการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัว สนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ให้ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุป ซึ่งก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญมากด้วยเช่นกันนี่คือไพ่เจ็ดไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงาน ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องการงานถือว่าเป็นไพ่ที่ให้โชคให้คุณเกี่ยวกับเรื่องการงานของผู้ที่เกิดวันเสาร์นั่นเองนะครับ คนที่ได้ไพ่ใบนี้ถ้าตกงานว่างงานให้รีบไปสมัครงานไปหางาน แล้วท่านจะได้งานใหม่ในช่วงของเดือนเมษายนนี้อย่างแน่นอน แม้ว่าตำแหน่งงานที่ตัวท่านเองนั้นปรารถนาจะมีคู่แข่งค่อนข้างเยอะ มีคนไปสอบเยอะแต่ว่าตัวท่านเองนั้นจะได้รับการคัดเลือกอย่างแน่นอน ขอให้ตัวท่านเองนั้นอ่านหนังสือตำรับตำราอะไรต่างๆพวกนี้ แล้วก็ใช้ความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่ รับรองเลยนะครับว่าจะสอบได้สอบผ่าน คนที่อยากจะเป็นข้าราชการถ้ามีการเปิดสอบบรรจุราชการในช่วงเดือนเมษายน ถ้ามีไพ่เจ็ดไม้เท้าก็หมายความว่าจะสอบได้สอบผ่านด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ ส่วนท่านใดนะฮะที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนงานอยู่ที่เดิมนี่นะครับ ก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีโอกาสที่จะเติบโต ไม่ค่อยมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้า ให้รีบเปลี่ยนงานในช่วงของเดือนเมษายนนั่นเอง มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ทันที แล้วก็จะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของการแข่งขัน เช่นถ้าหากว่าที่ทำงานของท่านมีเป้ามียอดอะไรต่างๆพวกนี้ตัวท่านเองนั้นจะผ่านหลักเกณฑ์อย่างแน่นอนนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่เจ็ดไม้เท้านั้นถ้าเป็นเรื่องของการแข่งขัน ด้านธุรกิจการค้าการขาย แม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีคู่แข่ง แต่ตัวท่านเองนั้นจะมีกลยุทธ์และก็วิธีการในการที่จะสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ อย่างที่ผมพูดไปว่าไพ่ใบนี้นั้นเป็นไพ่ที่ให้คุณด้านดีด้านบวกกับผู้ที่เกิดวันเสาร์เป็นอย่างยิ่งในเรื่องของการงานนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านี่คือไพ่เก้าถ้วย ไพ่เก้าถ้วยนั้นถ้าเป็นธุรกิจการงานอีกด้านหนึ่งที่จะดีสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงของเดือนเมษายน ก็คือการงานที่เกี่ยวข้องกับพวกของกิน เช่นเปิดขายอาหาร พวกร้านอาหารต่างๆ ร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว อะไรที่เกี่ยวข้องกับของกินจะดีมากเลยนะครับ รวมไปถึงพวกซุปเปอร์มาร์เก็ต คนที่เปิดร้านขายพวกของชำ ขายข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภคพวกเครื่องดื่มทั้งหลายนั้น จะขายดีมากๆนั่นเองนะครับ เพราะว่าในช่วงของเดือนเมษายนก็คือว่าเป็นช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยมีวันหยุดยาว ผู้คนเดินทางค่อนข้างเยอะ ผู้คนไปท่องเที่ยวผู้คนเฉลิมฉลองกัน แน่นอนนะครับ การใช้จ่ายต่างๆนั้นมันจะเกิดขึ้นเยอะมากๆในช่วงของเดือนเมษายน จะทำให้ธุรกิจการค้าการขายอะไรที่เกี่ยวข้องกับของกินนั้น จะดีมากๆสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันบ้างก็คือตำแหน่งที่เจ็ดนี่คือไพ่ Page of Cups หรือว่าไพ่เด็กถือถ้วย ไพ่ใบนี้หมายถึงบุตรบริวาร ในกรณีที่ผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นเป็นหัวหน้างานเป็นเจ้าของกิจการกำลังประกาศรับสมัครลูกน้องทีมงานคนใหม่ ก็หมายความว่าลูกน้องคนใหม่ที่จะเข้ามาเริ่มงานในช่วงของเดือนเมษายนนั้น จะเป็นคนที่มีสัมมาคารวะอ่อนน้อมถ่อมตน และที่สำคัญก็คือว่าซื่อสัตย์ไว้ใจได้อยู่กับท่านนานอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ในกรณีที่ตัวท่านเองนั้นกำลังหาพี่เลี้ยงเด็กอย่างนี้เป็นต้น ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะได้คนที่มีจิตใจดีรักเด็กอย่างนี้เป็นต้น หาคนที่มาดูแลผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านของท่าน ก็จะได้คนที่มีจิตใจดีอย่างนี้นะฮะ และไพ่ใบนี้ถ้าหมายถึงลูกหลานก็หมายความว่าลูกหลานของท่านแม้ว่าในช่วงนี้เขาจะปิดเทอมปิดภาคเรียนก็ตามแต่ แต่ตัวเขาเองนั้นก็จะไม่ไปสร้างปัญหาสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองอย่างนี้เป็นต้นนั่นเอง ก็คือว่าจะเชื่อฟังคำพ่อแม่นะฮะไม่ออกนอกลู่นอกทางอย่างนี้ก็ได้ ในกรณีที่ผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นที่มีลูกโตแล้วแยกออกไปมีครอบครัวแล้วหรือว่ามีงานทำแล้ว เขาก็จะไม่ทิ้งไม่ขว้างพ่อแม่เป็นห่วงเป็นใยพ่อแม่ เขาเรียกได้ว่าเมื่อยามแก่เฒ่าลูกเต้าดูแล อันนี้ดีมากเลยนะครับผมผู้ที่เกิดวันเสาร์ที่มีลูกเต้านั้น ถือว่าพึ่งพาอาศัยเขาได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่สี่นี่คือไพ่ Judgment ไพ่ Judgment นั้นมันเหมือนกับว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันเสาร์หลังจากเข้าสู่ในช่วงของปีใหม่ไทยนี่นะครับก็คือในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ผ่านไปเนี่ยดวงชะตาของท่านมันเหมือนกับตายแล้วฟื้นมันเหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่นะครับผมดวงชะตาฟ้าหลังฝนนั่นเองนะฮะ ถ้าหากว่าตัวท่านเองดูรูปตามหน้าไพ่ของไพ่ Judgment ด้านบนนั้นเป็นรูปของเทวดาเป่าแตรด้านล่างนั้นเป็นรูปของคนที่กำลังยืนขึ้นจากโลงศพชีวิตเหมือนตายแล้วฟื้นเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ดวงชะตาของท่านนั้นจะมีอะไรดีๆเข้ามาจากที่ไม่เคยมีโชคมีลาภไม่ค่อยมีอะไรดีเลยนะครับต่อไปนี้จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่านบางทีบางท่านนั้นจะได้เริ่มงานใหม่งานใหม่นั้นก็ดีบรรยากาศการทำงานเพื่อนร่วมงานก็ดีอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ดีเพียงแต่ว่าไพ่ใบนี้ถ้ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันเร่งด่วนนั่นเองนะครับคือสมมติว่าตัวท่านเองนั้นไปสมัครงานบางทีนี่นะครับผมไปยื่นใบสมัครแล้วก็ไปสอบไว้แล้วก็หายไปเลยนะครับแต่ในที่สุดแล้วเขาก็โทรมาแจ้งว่าวันจันทร์นี้เริ่มงานได้ไหมในลักษณะแบบนี้คือมันจะเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนที่ได้ไพ่ใบนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังถ้าสิ่งใดที่เรามุ่งหวังมากๆเนี่ยมันจะไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่เราไม่คาดหวังไม่มุ่งหวังเลยนั้นอ่ะมันจะได้ฉะนั้นวิธีการแก้เคล็ดก็คือว่าตัวท่านเองไม่ควรที่จะไปปักใจอะไรมากว่าสิ่งที่เราทำนี่แหละมันจะสำเร็จมันจะได้มันจะไม่ได้ขอให้ตัวท่านเองนั้นเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อใจเอาไว้บ้างแล้วจะสบายใจนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่สามนี่คือไพ่ The Sun ไพ่ The Sun นั้นเป็นไพ่ที่ให้คุณสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซีเป็นไพ่ที่ให้คุณรอบด้านครอบจักรวาลจริงๆถ้ามีไพ่ใบนี้ก็คือว่าในตอนแรกๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งปากแรกของเดือนเมษายนนั้นบางทีบางท่านจะมีความเครียดมีปัญหาอะไรต่างๆรุมเร้าค่อนข้างเยอะอย่างนี้เป็นต้นแต่พอเข้าสู่ในช่วงของปีใหม่ไทยก็คือในช่วงของปากหลังเดือนเมษายนนั้นสถานการณ์มันจะมีการแปลเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับ เรื่องที่มันเครียดปัญหาอุปสรรคต่างๆนี่นะฮะมันก็จะมีทางออกมีทางแก้ไขจิตใจของท่านนั้นก็จะโล่งโปร่งสบายมากยิ่งขึ้นถ้าในช่วงที่ผ่านมาตัวท่านเองนั้นมีการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายไม่นานนะครับร่างกายของท่านนั้นก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิมอย่างนี้เป็นต้นอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ The Sun นั้นเป็นไพ่ที่ให้โชคให้คุณเกี่ยวกับเรื่องการงานอย่างที่ผมบอกว่าหากตัวท่านเองนั้นตกงานว่างงานหรือว่าต้องการอยากจะเปลี่ยนงานให้เปลี่ยนงานในช่วงของเดือนเมษายนจะได้งานใหม่จะได้งานที่ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งไพ่ใบนี้ตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภด้านการเงินมีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามาธุรกิจการค้าการขายมันก็จะดีในช่วงของเดือนเมษายนเพราะว่าผู้คนเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนมีวันหยุดยาวผู้คนจะฉลองสังสรรค์กันเยอะอย่างนี้เป็นต้นก็หมายความว่า การค้าการขายของท่านนั้นจะมีโอกาสได้เงินได้ทรัพย์ มีโอกาสได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา และนอกจากนั้นตัวท่านเองก็มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ ดวงชะตานี้จะมีโชคใหญ่ต้อนรับปีใหม่ไทยเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ The Sun นั้นจะทำให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์มีความโดดเด่นทางด้านของดวงชะตา เช่นตัวท่านเองนั้นไปทำงานชิ้นหนึ่ง แล้วงานชิ้นนี้ทำออกมาดีมากๆ แต่ว่าไม่ใช่งานที่ง่ายสำหรับทุกคนนะครับ แต่สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์แล้ว ตัวท่านเองนั้นทำออกมาได้ดีจริงๆ แล้วตัวท่านเองนั้นจะเป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงานของหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ คนที่เป็นดาราเป็นนักร้องเป็นนักแสดงเป็นอินฟลูเอนเซอร์ปกติแล้วตัวท่านเองนั้นก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงมีคนรู้จักเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าในช่วงเดือนเมษายนนั้นมันอาจจะด้วยผลงานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งในตัวท่านทำให้ตัวท่านเองนั้นกลายเป็นกระแสอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้แหละนะครับพวกงานโชว์ตรงโชว์ตัวอีวงอีเวนต์การเป็นพรีเซนเตอร์สินค้า หรือว่าพวกคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตรวมไปถึงการรีวิวสินค้าต่างๆนั้นคิวจะแน่นเอียดการเงินการทองของท่านนั้นจะโป๊ะปังมากๆนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดวันเสาร์ครับ ส่วนไพ่ที่ไม่ดีบ้างล่ะนะครับผมผู้ที่เกิดวันเสาร์ต้องระมัดระวังกับไพ่สองใบต่อไปนี้ครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่เก้าดาบนั่นเองไพ่เก้าดาบก็หมายความว่าจะมีเรื่องให้คิดให้เครียดหรือไม่ก็คือให้ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายถ้าเป็นเรื่องการงานบางทีบางท่านนั้นถูกให้ออกจากงานตกงานว่างงานถ้าเป็นการงานอย่างที่ผมบอกว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่เจ็ดไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุป ถ้าตัวท่านเองนั้นถูกให้ออกจากงานจะตกงานไม่นานถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นขยันออกไปหางานจะได้งานใหม่ภายในเดือนเมษายนนี้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพนั้นก็ต้องดูแลหน่อยนะฮะเพราะว่าในช่วงของเดือนเมษาหน้าร้อนนี่พวกอาหารการกินต่างๆก็คือว่าควรที่จะทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆนั่นเองนะครับอาหารบางอย่างบางชนิดนี่เก็บได้ไม่นานนะฮะมันจะเน่าเสียได้โดยง่ายทานเข้าไปแล้วให้ระวังพวกโรคท้องร่วงด้วยหรือว่าบางท่านนั้นที่ไปเล่นสาดน้ำอากาศร้อนๆแล้วก็ไปเจอน้ำเย็นๆนี่บางทีร่างกายเรามันปรับตัวไม่ทันอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยได้หรือบางท่านนั้นเฉลิมฉลองดื่มแต่เหล้าข้าวไม่ทานนี่ก็ให้ระวังไว้ด้วยนะครับว่าจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของท่านได้นั่นเองนะครับ ไพ่อีกใบหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดนี่คือไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยหลายๆท่านที่จะต้องเดินทางใช้ยานพาหนะในการเดินทางการขับขี่ยวดยานพาหนะต้องระมัดระวังไม่ควรที่จะขับขี่รวดเร็วจนเกินไปคนที่ดื่มไม่ควรขับนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ากิจกรรมสุ่มเสี่ยงใดๆผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงของเดือนเมษายนนั้นไม่ควรกระทำเพราะว่าดวงชะตาของท่านมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้โดยง่ายตั้งแต่หกล้มตกบันไดเขาถลอกไปจนถึงอุบัติเหตุใหญ่ๆร่างกายฉีกขาดได้ฉะนั้นต้องระมัดระวังแต่เมื่อมีไพ่เคราะห์แล้วผมอยากจะให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์ได้หาโอกาสไปทำบุญทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชน หาเวลาทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทาน หรือว่าหมั่นสวดมนต์ไหว้พระฝึกจิตนั่งสมาธิแผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับเทพเทวดา จะทำบุญด้วยการบริจาคทรัพย์บริจาคทาน หรือว่าร่วมบริจาคในการที่จะซื้อโลงศพผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิต่างๆ ถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆ ทำบุญด้วยการปล่อยนกปล่อยปลา ร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือก็คือทำบุญด้วยการให้ชีวิตสัตว์ จะทำบุญสิ่งใดๆก็ได้ตามความเชื่อของท่าน แต่ว่าเมื่อทำบุญเสร็จแล้ว ผมอยากจะแนะนำว่าให้มีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดา ที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้ หรือว่าอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับผู้ที่เกิดวันเสาร์เลยนะครับ แต่ทางที่ดีแล้วในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทย ตัวเราเองนั้นได้มีโอกาสเดินทางกลับบ้านเกิดถิ่นกำเนิดของตัวเองนะครับไปรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ควรที่จะถือโอกาสไปทำบุญ ไปไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคล อันนี้จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในช่วงของปีใหม่ไทยของเรา อะไรดีๆ มันจะได้เข้ามาชีวิตของผู้ที่เกิดวันเสาร์นั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดวันเสาร์กันบ้างว่า ดวงการเงินของท่านในช่วงของเดือนเมษายนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ตัวท่านเองมีไพ่สามเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าไพ่สามเหรียญคือไพ่โชคลาภทางการเงิน คนที่ได้ไพ่ใบนี้บอกได้เลยนะครับว่าจะมีเงินเข้าอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าเงินก้อนนี้จะไม่ใช่รายได้ประจำไม่ใช่เงินเดือนนะครับ มันเป็นเงินพิเศษ อย่างเช่นคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายเป็นนายหน้าเป็นตัวแทน เมื่อขายสินค้าได้แล้วก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นค่านายหน้าค่าส่วนต่างอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ หรือว่าบางท่านนั้นจะได้โชคได้ลาภจากทางด้านของไพ่เดอะซันก็คือถูกหวยถูกลอตเตอรี่มีโชคมีลาภต้อนรับปีใหม่ไทยนั่นเองนะครับก็มีโอกาสที่จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาอย่างนี้เป็นต้น การค้าการขายอะไรต่างๆ มันจะขายดี เพราะว่าผู้คนจับจ่ายผู้คนเฉลิมฉลองกันค่อนข้างเยอะในช่วงของเดือนเมษายน ก็จะทำให้ได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา ดังนั้นถ้ามีไพ่สามเหรียญก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเงินเข้าท่านแน่ผู้ที่เกิดวันเสาร์ครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดวันเสาร์กันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงของเดือนเมษายนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่เจ็ดถ้วยอย่างที่ผมได้พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าไพ่เจ็ดถ้วยนั้นถ้าเป็นเรื่องของความรักไม่ค่อยดี ตัวท่านเองนั้นมีเสน่ห์และมันมีโอกาสที่จะดึงดูดให้คนเข้ามาในชีวิตของท่าน แต่ว่ามันจะไม่มาคนเดียวมันจะมาหลายคน มันมีโอกาสที่จะคบซ้อนมันมีโอกาสที่จะคบหลายคนอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านี่คือไพ่เก้าถ้วยไพ่เก้าถ้วยนี่นะครับถ้าตีความหมายก็คือรักซ้อน ถ้ามันไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านมันอาจจะเกิดขึ้นกับคู่กับแฟนคนรักของท่านก็ได้ ฉะนั้นก็ดูแลหัวใจซึ่งกันและกันบ้างสำหรับคู่รัก บางทีมันอยู่ด้วยกันยาวนาน มันจืดชืดนี่นะครับ ก็สร้างความหวานฉ่ำให้กับความรักของเราบ้างก็แล้วกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่เก้าถ้วยเนี่ยมันยังตีความหมายได้ว่าในกรณีที่คุณผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์นั้น คือเลิกราหย่าร้างกับคู่กับคนรักไปแล้ว มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความรักใหม่อีกครั้ง อาจจะได้คบกับทางด้านของคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า เป็นพ่อม่ายเป็นคนที่ผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้ว อย่างนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่เก้าถ้วยนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่หกนี่คือไพ่สี่ถ้วย ไพ่สี่ถ้วยนั้น ถ้าเป็นเรื่องของความรักบางทีนะครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นได้วางสเปคเกี่ยวกับคนรักคู่รักไว้ค่อนข้างสูงมาก เช่นคนรักคู่รักจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้ มีฐานะดีบุคลิกต้องดีอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้มันอาจจะหายากสักหน่อยหนึ่งนั่นเอง อาจจะมีคนเข้ามาแต่ว่าตัวท่านเองนั้นยังไม่ถูกใจยังไม่ใช่สเปคอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ หรือไม่ก็คือว่าไพ่สี่ถ้วยนั้น ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็คือคนรักไม่เป็นดั่งใจ คนรักไม่ได้ดั่งใจ แต่งงานกันมาแล้ว ตอนแรกๆก็ดี พอมีลูกมีเต้ามีครอบครัวแล้วเนี่ยเปลี่ยนไปในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ คือไม่ได้ดั่งใจ หรือไม่กรณีที่บางท่านนั้นไปรักไปชอบเขาทุ่มเทความรักให้กับเขาอย่างเต็มที่ แต่ว่าในที่สุดแล้ว เขาไม่เลือกท่าน เขาไม่รักท่านอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สาม ไพ่เดอะซันนั้น อย่างที่ผมพูดไปว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ให้คุณรอบด้านครอบจักรวาลจริงๆ รวมไปถึงเรื่องของความรักด้วยนั่นเองนะครับ คนรักคู่รักของผู้ที่เกิดวันเสาร์ที่จะเข้ามา หนึ่ง จะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดี สอง จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงอาจจะไม่ใช่ดาราไม่ใช่นักร้อง แต่ว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับทางด้านของธุรกิจการงานนั้นๆ ตำแหน่งงานนั้นๆ หรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่ในย่านนั้นอยู่ในชุมชนนั้นๆ อย่างนี้เป็นต้น สาม เป็นคนที่มีฐานะดีพึ่งพาอาศัยได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นดวงความรักด้านไม่ดีก็อย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่แรกก็คือไพ่เจ็ดถ้วยกับไพ่เก้าถ้วยเนี่ยหมายถึงเจ้าชู้มีโอกาสที่จะคบซ้อน คนที่เจ้าชู้ให้ระวังไว้ด้วยเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ไม่ดีอยู่สองใบด้วยกันก็คือไพ่เก้าดาบกับไพ่ตึกถล่มหรือว่าไพ่เดอะทาวเวอร์ไพ่สองใบนี้ถ้าเป็นความรักก็ไม่ดีด้วยเช่นกัน ให้ระวังว่าถูกจับได้จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันรุนแรง ถึงขนาดที่ว่ามีการเลิกรากันได้นั่นเองนะครับ ถ้ามีคนรักมีครอบครัวที่ดีอยู่แล้ว อย่าหาทำนะครับ แล้วตัวท่านเองนั้นจะเครียดแล้วก็เดือดร้อนในที่สุดนั่นเองครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดวันเสาร์ทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำว่าคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ